เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้นะลูกค้าผมจะพามารีวิวรถสไตล์ Naked Bike เข้าใหม่หนึ่งลำนะครับเป็นเจ้า YAMAHA MT-15 นั่นเองครับลูกค้า เป็นรถที่แบบ ขับขี่ดีมากๆ และกำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้เลยนะครับ เจ้ารุ่นนี้นะฮะลูกค้า นี่เลยชุดสีตัวรถนะเป็นสีดำสีสวยเลยครับผมมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีครับลูกค้าเป็นระบบหัวฉีดนะ คันนี้ได้มาเป็นท่อเดิมนะ คันนี้รถเดิมๆทั้งคันครับลูกค้าลูกค้าได้มีกระจกติดปลายแฮนด์ได้ไปนะฮะเป็นของแต่งนะและคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะฮะเจ้าคันนี้นะลูกค้านะเลขไมล์นะครับอยู่ที่ หกพันแปดร้อย กิโลเมตรเท่านั้นครับผม อ่าประมาณนี้เลยครับผมรถสภาพใหม่กริบครับลูกค้าเลขไมล์แค่ หกพัน กว่าโลเนี่ยลูกค้าได้ไปเนี่ยเหมือนสภาพมือหนึ่งเลยผมตีเลยนะคันนี้เอาไปเลยสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับลูกค้าดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆครับลูกค้ามาพร้อมกับโช้คหน้า upside down สีทองนะตัดกับตัวรถสุดๆไปเลยนะฮะชุดสีฝั่งนี้สวยใสมากๆครับลูกค้าอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะฮะตามการใช้งานเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยเป็นแบบแบบพวกริ้วรอยขีดข่วนตามภาษา หกพัน โลครับลูกค้านะอ่าโซ่สเตอร์นี่สะอาดกริบเลยครับลูกค้าท้ายได้เป็นท้ายเดิมนะรถมีทรงดีแล้วนะฮะผมรีบมาจัดกันได้เลยนะในเลขไมล์แค่ หกพัน กว่าโลลูกค้าได้รถสภาพใหม่เหมือนมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับออกใหม่ เก้าหมื่น แสนหนึ่งนะแต่วันนี้ผมจัดราคาให้เลยฮะถูกๆ อ่าประมาณนี้เลยครับผมเครื่องเงียบๆเลยเครื่องไม่ดังควันไม่ไหลเนี่ยลูกค้าดูพักเท้าได้เลยฮะ ยังไงยังคมๆอยู่เลยรถเลขไมล์ หกพัน โลเนี่ยสภาพใหม่กริบลูกค้าได้ไปคุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับผมเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะครับหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับลูกค้าสวัสดีครับ